นะครับต้องการจะมาป้องกันแชมป์นะครับนี่คือการประกวดในประเภทแรกครับก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศของการประกวดอย่างเต็มตัวครับมาในโอกาสนี้อยากจะขอแนะนำกรรมการผู้ตัดสินนะครับท่านเคยเดินทางมาตัดสินการประกวดโคบรามันในบ้านเรามาแล้วนะครับโดยเฉพาะที่สนามบึงสะปันแห่งนี้ครับท่านเป็นเจ้าของฟาร์มบรามันแดงชั้นนำของสหรัฐอเมริกาหลายท่านคงคุ้นหูกันเป็นอย่างดีนะครับจากฟาร์มเซนต้าเอลิน่าแลนซ์นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสเตอร์อัลเฟโดมุสกุส มางานนี้ท่านบินตรงมาเพื่อตัดสินผู้จูงโคอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่างานนี้ท่านไม่ มาอีกแล้วครับแบงค์501ปึกใหญ่ๆครับมาจากเจ๊พรยูเอ็นสนันฟาร์มครับมอบให้กับ น้องๆที่เข้าประกวดในรุ่น junior ทุกท่านนะครับแหมโอเคละ สบายใจละอย่างน้อยมี500ในกระเป๋าแน่ๆอ้าวไหนละกรรมการรับไปเลยครับกรรมการ น้องเบิร์ตอยู่ไหนครับน้องเบิร์ตมารับไปเลย ทุกคน junior เฉพาะ junior มาก็ ขอให้ UN สนั่นฟาร์มครับมาประสบความสำเร็จในทุกๆด้านครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การผลิตมาซึ่งผมเคยหยอกเย้าครับว่า UN สนั่นฟาร์มนี่เป็นฟาร์มสุดยอดมาอีกแล้ว 2,000 จากไหนไม่รู้ จากโชคเนรมิตฟาร์มครับมา เสียตูจากโชคเนรมิตฟาร์มมาอีก 2,000 ครับจด มาอีก 2,000 บาทครับมา เอาละอย่างน้อยก็สบายใจแล้วว่าไม่ต่ำ